ไม่ใช่ สามร้อย ล้านแต่เป็น แปดร้อยห้าสิบ ล้าน ทิดแย้มอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงโอนให้สาวนายหน้าเว็บพนัน ติดตามเรื่องราวนี้ได้ในจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
เห็นนะเราต่ำลงหน่อยนี้
หมดทีพอดี
ซื้อลอตเตอรี่ พลัส โหลดแอปนก พลัส
บรรดาเงินต่างๆในวัดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคนที่เกี่ยวข้องกันเลยค่ะ
ช่วงแรกๆก็ราคา ราคาไม่ได้สูงเท่าปีหลังๆอะค่ะ
อืม แล้วพอปีหลังๆคือราคามันสูงขึ้นเยอะไหมคะ
ก็ราคาก็สูงขึ้นเยอะอยู่ค่ะ แต่ก็คือมันก็เป็นความสมัครใจที่เรา เราใส่ราคาไปค่ะ
อืมพอพอจะบอกประมาณราคาได้ไหมคะว่าตอนปีแรกมันเท่าไรแล้วปีหลังๆมันอัปมาเป็นเท่าไร
อ่าถ้าหลังโควิดมาปีแรกๆที่เข้าไปอะค่ะ ราคาจะอยู่ประมาณสี่หมื่นหกหมื่นประมาณนี้ค่ะ
อ๋อแล้วหลังจากนั้น
แต่พอ รอบค่ะรอบหลังก็จะอยู่ประมาณอ่าสองแสนสามแสน
อืมแล้วแล้วเราตกใจไหมคะที่ราคามันสูงขึ้นขนาดนี้
ค่ะก็ ค่ะ ราคาประมูลก็คือเราเรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเราจะสู้ราคาที่เท่าไหร่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คือก็ตกใจโดยปกติอยู่แล้วว่าเป็นเป็นราคาที่มันเหมือนเราต้องจ่ายเพิ่มขึ้น
บางทีก็ล้านสองล้านก็สามสี่ล้านก็เบิกจ่ายไปเรื่อยๆจะเป็นหลักสิบยี่สิบก็ไม่มีหรอก วัดไร่ขิงก็
ไม่ถึงสิบล้าน
เออพอวัดไร่ขิงได้มาก็ใช้ไปประมาณนั้นนะครับ
แปลว่าหลักๆแล้วทางอดีตเจ้าคุณแย้มเนี่ยเป็นคนที่รู้เรื่องเงินอยู่คนเดียวหลักๆจะพูดอย่างนี้ได้ไหม
อืม เขาก็ต้องรู้เขาต้องรู้เรื่องเยอะกับเพื่อนนะครับเขาเขาเขาเป็นคนยืนนะครับ นะครับพวกผมนี่ยืนยืนสองบัญชีไม่ยืนสามบัญชีอะไรไม่รู้นะฉะนั้นเราเนี่ยไม่สามารถจะตอบได้หมดทุกบัญชีหรอก เท่าที่ทราบครับ
มันมีประเด็นเรื่องว่าท่านเป็นพระผู้ใหญ่เนาะเป็นเป็นท่านเจ้าคุณระดับชั้นธรรมเนี่ยเวลาใช้เงินไปทำบุญต่างๆเนี่ยที่บอกว่าอดีตท่านเจ้าคุณสายเปย์เนี่ยเวลาไปทำเงินเอ่อไปเอ่อไปทำบุญอะไรเงี้ยท่านมีเอาไปบริจาคไปทำบุญได้หลักแสนหลักล้านมีไหม
อ๋อ อันนั้น ก็ก็คงมีบางวัดนะครับบางวัดอย่างที่เขาไปร่วมสร้างอะไรเงี้ย
อืม
แต่เขาก็จะมาบอกทางวัดนะครับ
อย่างมาบอกพ่อนี่มีการเบิกจ่ายมีอะไรไหม
อ่าก็มีอาจจะเงินมูลนิธิมาอะไรมาก็ขอที่ประชุมอะไรเงี้ย
อืม
ก็ช่วยอุดหนุนทำไปนู่นนี่วัดนู้นก็อะไรก็พอมีบ้าง
อืมเยอะ
ส่วนใหญ่จะต้องทำตามระเบียบนะครับ
เยอะไหม
ไม่เยอะจัดไม่เยอะจัด
อ่ะในรอบเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ย
ก็ก็ไม่ไม่ เดี๋ยวนี้ยิ่งน้อยลงแล้วเศรษฐกิจไม่ดียิ่งน้อยใหญ่ครับ
เป็นไปได้ไหมว่าที่ท่านไปยุ่งเกี่ยวกับเอ่อผู้หญิงคนนี้แล้วก็ไปเกี่ยวกับ
เราไม่ทราบเลยเนี่ย
เพื่อที่ต้องเอาเงินมาหมุน
เราไม่รู้เลยครับตรงนี้ผู้หญิงคนนี้เราไม่รู้เลยครับผมไม่ทราบมาตลอดเลยว่า
ใช้จ่ายอะไรอย่างงี้ ไม่เคยเจอ
ไม่เคยไม่เคยเห็น
ไม่
เคยเคยเห็นไหมครับ
ผู้หญิงคนนี้เลยเหรอครับ
ไม่เคยครับไม่
เขาเขาเขาก็ทำงานอยู่ในวัดไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ถามไม่ถามครับก็ผมเห็นถ้าทำคุณน้ำก็ต้องรู้นะครับไม่รู้
อืม
เขาเขาอาจจะเป็นศิษย์ไร่ขิงที่เคยเรียนไร่ขิง
ในส่วนนี้นะครับคร่าวๆก่อนนะครับก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินที่อยู่ในระบบของเว็บพนัน แอล เอ Galaxy เก้าหนึ่ง นะครับ โดยทางผู้ต้องหานะครับที่ถูกจับในรอบแรกเนี่ยก็ให้การที่เป็นประโยชน์เชื่อมโยงถึงนะครับแล้วก็ เงินจำนวน มากนะครับที่ เอกพจน์เนี่ยผู้ต้องหาตามหมายจับเนี่ยนะครับได้ นำมาเข้าบัญชีให้กับ ผู้ต้องหาล็อตแรกที่เราทำการจับกุมได้นะครับซึ่ง ในคำให้การของผู้ต้องหาล็อตแรกเนี่ยก็พูดถึงความสัมพันธ์ของพระในวัดด้วยนะครับแต่ว่า มีเพียงแค่พระเอกพจน์นะที่มีกฎพยานหลักฐาน เพียงพอที่จะออกหมายจับได้ ในครั้งนั้นนะครับ
เท่ากับว่าพฤติกรรมของพระผู้ใหญ่ภายในวัดเนี่ยให้กับพระลูกวัดรายนี้เป็นคนนำเงิน
คือตอนนี้จากพยานหลักฐานเราคงยังพูดอย่างนั้นไม่ได้นะครับแต่เป็นข้อมูลทางการสืบสวนแล้วกันนะครับ
แต่มีเส้นเงินที่ไปถึงเจ้าอาวาสขนาด
ไม่เลยครับถ้ามีถึงก็ ก็คงโดนออกหมายจับไปตั้งแต่ครั้งนั้นแล้วนะครับ พยานหลักฐานความเชื่อมโยงเนี่ยตอนนี้มีถึงแค่ อดีตพระเอกพจน์ ครับ
ในส่วนของการจับกุมคุณอรัญญวันครั้งแรกเนี่ยครับเขามีการให้การซักทอดไปถึงในส่วนของพระรายนี้ไหมครับ
เขาให้การถึงความสัมพันธ์ ความเกี่ยวพันเป็นบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะครับอย่างนี้แล้วกันนะครับแต่พยานหลักฐานที่จะดำเนินคดีเนี่ยมีพยานหลักฐานในชั้นนี้นะถึงวันนี้เนี่ยดำเนินคดีได้กับอดีตพระเอกพจน์ นะเดี๋ยวก็ต้องรอ การสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมหลังจากนี้ครับ
เท่ากับว่าการจับ
ซื้อลอตเตอรี่ พลัส โหลดแอปนก พลัส
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ